การกลับมาอีกครั้งของทอล์คโชว์เรื่องการเงินกับหนึ่งเดียวคนนี้ โค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์ ธนาคารออมสิน present Money Coach on Stage ร่วมกับรายการเงินทองของจริงตอน ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะ ทอล์คโชว์เรื่องการเงินที่จะช่วยคุณแก้หนี้แก้จน พร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกัน เสาร์ที่ สิบแปด โคราชซีนิเพล็กซ์เสาร์ที่ ยี่สิบห้า พารากอนซีนิเพล็กซ์เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง
ผมวิเคราะห์แยกออกมาได้อีกสามตัวครับว่าทำไมการเรียนรู้ถึงเป็นอุปสรรค หนึ่ง คนส่วนใหญ่เรียนรู้แบบไม่โฟกัส เรียนรู้แบบเรียนไปเรื่อยเขามีอะไรก็ไป พี่คนนั้นเปิดก็ไปพี่คนนี้ก็ไปหน้าที่ของพวกนี้เรียนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้จบปุ๊บกูต้องมีเซลฟี่กับผู้สอน มาเรียนกับโค้ชหนุ่มแล้วสุดยอด เพื่อนถามดียังไงดีดียังไงล่ะดีไง เพราะกูอธิบายอะไรไม่ได้ก็มึงก็ดีมึงก็มาเรียนแล้วกันถูกไหมพวกนี้สุดท้ายกลายเป็นสิงสัมมนาครับ คือคอร์สอะไรก็เรียนอ่ะมันเหมือนกับเก็บชั่วโมงเก็บบัตรเนาะแล้วเอารูปมารวมกันด้วยหรอไหม เป็นสิงสัมมนาเรียนไปมากๆแม่งกลายเป็นสิงขนองนาเนอะไหมครับวิ่งกันเต็มทุ่งเลยมึงทีนี้ เพราะฉะนั้นคนเราจะทำอะไรต้องโฟกัส แล้วต้องถามตัวเองว่าไอ้คอร์สที่จะไปเรียนนั้นมันเป็นจิ๊กซอว์อะไร อย่าหลอกตัวเองว่าการไปเรียนรู้คือการพัฒนาตัวเอง การไปเรียนในสิ่งที่ไม่ตรงกับเป้าหมายไม่ตรงกับความฝันไม่ตรงกับสิ่งที่จะสร้างจะทำเขาเรียกว่าไร้โฟกัสเรียนแบบไร้ทิศทาง เพราะฉะนั้นต้องโฟกัส สองเหตุผลที่มายาคติการเรียนรู้ขัดขวางความสำเร็จทางการเงิน ก็เพราะ คนส่วนใหญ่ติดนิสัยโรงเรียนชอบเสพความรู้มือสอง เสพความรู้ที่ตัวเองไม่ได้สร้างขึ้นเอง ผมไม่ได้บอกนะว่าการอ่านหนังสือการเข้าคอร์สสัมมนาการดู YouTube พวกนี้เป็นความรู้มือสองหมดเพราะเป็นความรู้ที่คนอื่นเข้าไปสัมผัสไปทำมา ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญ มันก็สำคัญเพราะเรียนรู้จากคนอื่นมันเร็วดี แต่คนสำเร็จ เขาจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดให้ได้ ไปดัดแปลงไปพลิกให้เป็นตัวเองให้ได้ ข้อที่สามครับ ความรู้ที่คุณได้อะมันเป็นความรู้จริงๆหรือเปล่าเพราะปัจจุบันโลกนี้มันเต็มไปด้วยกูลวง คนที่รู้ไม่จริง ไม่เคยทำจริงเอาขี้ปากเขามาพูดอ่านหนังสือฝรั่งเยอะหน่อยแล้วย้ำ เราก็ตื่นเต้น วิธีการสร้างตัวเองให้เป็นกูลวงนั้นมันจะไปยากอะไร ทำโปรไฟล์ถูกไหมเปิดแฟนเพจเปิด Facebook ทำโปรไฟล์ให้หรูหราสง่างามสายการเงินนี่เป๊ะ pattern เดียวกันหมด เริ่มต้นจากการ โพสต์ภาพถ่าย ที่ตัวเองถ่ายรูปกับรถยุโรปหรูๆ หรือบางครั้งก็อาจจะบอกว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของโรงแรมนึกออกไหมฮะเออถ่ายรูปคู่กับโรงแรมอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ภาพนี้ตอนถ่ายละยามแม่งมาไล่เลยนะครับ หรือบางทีอาจจะหลอกลวงผู้คนว่ามีการลงทุนอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ ที่แบงก์ชั้นนำอย่าง ยู บี เอส พวกคุณรู้เหรอว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่หน้าตาไอ้หมอนี่ดูดีพูดคล่องใช้ได้น่าเชื่อถือคุณก็เชื่อมัน พอมีคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆมันก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นมหาศาสดาในเรื่องนั้นๆ ทำพร้อมกันสิท่านี้ทำได้ไหม เออเราจะเป็นมหาศาสดาไปร่วมกันนะครับ ผมก็นั่งคิดอยู่นานว่ามันจะทำยังไงมันถึงจะแยกออกว่ากูรูแบบไหนเป็นแบบไหน ไม่งั้นแม่งก็อวยกันอยู่อย่างเงี้ยนะว่าผัดกันไปผัดกันมา วิธีดูง่ายมากครับผมนึกออกแล้ว วิธีดูก็คือ คนที่มันเป็นกูรูจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องเล่าความล้มเหลวของมันเองได้ครับ แล้วมีเยอะด้วยเพราะคนเรากว่าจะประสบความสำเร็จล้มเละเทะมาเพียบ กว่าผมจะลงทุนอสังหาเป็นเนี่ยผมเคยโง่ขนาดโดนเขาหลอกด้วยโฉนดปลอม แม่งซีหลอกมาแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วมันซีหลอกใหม่เอาน้ำยาลิควิดป้าย กูโดนหลอกเอาเงินไปสองหมื่นกูโดนมาทุกแบบกูเล่าได้ กูไม่ต้องอ้างอิงความผิดพลาดของโทมัสอัลวาเอดิสัน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้หนังสือ สื่อต่างๆ ผมใช้คำนี้นะครับ มันอาจจะเป็นแค่ข้อมูลฮะแต่มันอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นศึกษาเรื่องพวกนี้ ต้องพยายามวิเคราะห์แล้วมองให้ออกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมมิฉะนั้นเราจะติดกับดักมายาคติการเรียนรู้ และถ้าคนเรายังติดอยู่กับสามสิ่งที่ผมพูดไป เราก็จะห่างไกลจากอิสรภาพทางด้านการเงิน